โอเคค่ะ มาดูชุด เอ่อ ตัวร่มจับแฟลชนะคะ ที่แจ้งว่า เอ่อ ตัวจับแฟลชของเรามันจะต้องจับหัวที่เป็นเป็นแฟลช Type B นะคะ ถ้าไม่ใช่ก็คือไม่ได้นะคะ ลูกค้าจะต้องอ่านรายละเอียดให้แน่ชัดนะคะ อ้าว ทำเลยจ้ะ คลายตรงนี้ก่อนนะคะ ฟรียกขึ้นมาอย่างนี้นิดนึง ให้พี่เห็น เออ อ่ะ คลายออก เห็นไหมคะ มันก็จะ unlock อ่ะ ทีนี้ใส่เข้าไปจ้ะ อ่ะ ล็อกเลย เนี่ยค่ะ ก็คือปรับถ้ามันใหญ่กว่านี้ก็คือ ก็คือคลายออก ถ้ามันเล็กก็คือทำให้มันแน่นแบบนี้นะคะ อันนี้คือล็อก อันนี้ของเราจะต้องจับหัว Type B เท่านั้นนะคะ โอเคจ้ะ แล้วมาใส่ร่มกับขาดู แล้วเวลาใส่ร่มกับขานะคะ ไม่ใช่ว่าใส่เข้าไปแล้วก็คือหลวมๆอะไรอย่างงี้ไม่ใช่นะคะ ใส่เข้าไปตรงนี้มันจะมีมีเพจที่มันเอ่อรับให้มันแน่นขึ้น แล้วก็เราสามารถที่จะล็อกตรงนี้ให้แน่นขึ้นได้อีกนะคะ เพราะก้านร่มจะเป็นก้านอลูมิเนียมแบบนี้ อ่ะ ใส่เลยจ้ะ เอ่อ เธอ เธอกางร่มก่อนฟรี เอาร่มขึ้นก่อน อืม อ่ะ ใส่เข้าไป อ่ะ แล้วขัน ขันเกลียวข้างๆ ให้มันแน่น มันจะมีเกลียวให้ขันนะคะ ไม่ใช่ว่าเออใส่ร่มเข้าไปแล้วมันหลวมๆ ไม่ใช่นะคะ เราสามารถขันได้นะคะ ส่วนขาอันนี้ไม่มีปัญหาเนาะ คงไม่ต้องลองให้ดู โอเคจ้ะ